ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
ครับพชร์มูนะครับ วันนี้เรามีอาจารย์กี้นะครับญาณพระพิฆเนศนะครับ
ค่ะ เออ อ่า
ผู้ผันตัวจากนักธุรกิจจบปริญญาโทนะครับ MBA นะครับที่อเมริกาสู่การเป็นหมอดูและผู้ทำพิธีบวงสรวงพระแม่ธรณีเปิดทางขายที่
อาจารย์เก่งเรื่องการขายที่ใครอยากจะขายที่ขายบ้านเดี๋ยวต้องรอชมอาจารย์เอง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะบอกให้ฟังวิธีการขอ
ค่ะ
อาจารย์เรียน MBA ปริญญาโทอ่ะอยู่ๆอาจารย์ผันตัวเป็นนักโหราศาสตร์ได้ไงอาจารย์
ค่ะก็ธุรกิจที่บ้านนะคะเป็นโรงงานทอผ้าฟอกย้อมนะคะก็มี3โรงงานนะคะธุรกิจครอบครัวแล้วก็
อืม
ก่อนโควิดนะคะก็ ขาดทุนนะคะก็เลยปิดกิจการนะคะ
ปิด3โรงงานเลยเหรอ
ค่ะเหลือโรงงานหนึ่งยังอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรียนโหราศาสตร์นะคะ ตั้งแต่ไพ่ ตัวเลขพิธีกรรมนะคะทุกอย่างนะคะ
อืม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 
แล้วก็มาเป็นหมอดูค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ะอยากรู้ว่าอาจารย์เมื่อก่อนอาจารย์เรียน MBA เรียนพวกธุรกิจเนี่ยแล้วอยู่ๆอาจารย์มีเซนส์บ้างไหม
มีเซนส์ค่ะมีเซนส์ตั้งแต่ตอนช่วงวัยรุ่นแล้วอะนะคะแล้วก็คือเราทำนายเองเนี่ยเราไม่ได้มีเรียนเป็นจริงจังๆเราก็ใช้เซนส์แต่พอมาเรียนแล้วเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้น
แต่เขาบอกอาจารย์น่ะเกิดปาฏิหาริย์กับองค์พระพิฆเนศ
นะคะ ใช่ค่ะก็ช่วงที่ประสบปัญหาเรื่องธุรกิจนะคะของครอบครัวนะคะ
อืม อืม
ก็อธิษฐานกับท่านว่าถ้าเกิดขายที่ได้นะของบริษัท128ไร่ครึ่งนะคะเป็นมูลค่า300กว่าล้านก็จะสร้างศาลพระพิฆเนศให้ท่านค่ะ
อ๋อตอนนั้นคือลำบากเรื่องโควิด
ใช่ค่ะก่อนโควิดด้วยค่ะ
ก็เลยจะขายโรงงาน
หนึ่งที่หนึ่งโรงงานค่ะ
ร้อยกว่าไร่ร้อยกว่าไร่
ใช่ค่ะ
300กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานขอท่านตอนนั้นจนตอนนั้นอาจารย์จนตรอกเลย
ถูกต้องค่ะ ก็
ลำบาก
คือทางครอบครัวก็คือต้องมีรายได้มาจ่ายค่าคนงานออกอะไรต่างๆเงี้ยค่ะเพื่อที่จะชะลอปิดกิจการค่ะ
อืมอืม อ๋อ อ๋อ
และเคล็ดลับการขอพรจากพระพิฆเนศนี่ต้องทำยังไงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็เคล็ดลับการขอพรอันนี้คือเป็นพระพิฆเนศที่สมุทรปราการนะคะอำเภอพระประแดงที่สร้างไปแล้วสร้างเป็นศาลให้ท่านเลยก็คือเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งให้ท่านเลยนะคะ
เป็นศาลจริงๆไม่ใช่เป็นแค่เหมือนกับศาลพระภูมินี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นศาลก็เป็นบ้านหลังหนึ่งให้ท่านเลย
อ๋อ
ค่ะพอดีคุณแม่มีตลาดอยู่ตรงสมุทรปราการให้เขาเช่าก็เลยสร้างที่นั่นค่ะ
เมื่อกี้ที่พจน์ถามว่าเคล็ดลับการขอ
ค่ะเคล็ด
ขอพร
เออ
ลับการขอพรนะคะอันดับแรกนะคะพี่พศคะคือเรา รักและศรัทธาองค์พระพิฆเนศนะคะอย่างไม่ลังเลสงสัยนะคะ
อืม
การขอพรเนี่ยคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะขอก่อน แต่สำหรับกี้เนี่ยกี้จะปฏิบัติให้ท่านก่อนค่ะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกินเจทานมังสวิรัตินะคะแล้วก็ถวายบุญเมื่อเรารักและศรัทธาแล้วนะคะเราขอพรนะคะก็คือจะมีขนมนะคะโมทกะนะคะหรือว่าบางคนก็จะขึ้นบายศรีก็ได้นมหวานนะคะแล้วก็
อืม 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 อื ม
อธิษฐานนะคะโอมศรีคเนศายนามหานะคะพระพิฆเนศนะคะวันนี้ลูก นะคะได้ปฏิบัติบูชาแล้วคิดดีทำดีมาถวายของนะขอพร
ลูกเนี่ยต้องพูดชื่อวันเดือนปีเกิดครบใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะพูดชื่อวันเดือนปีเกิดครบนะคะแล้วก็ขอพรท่านนะคะ
เออ เออ
แล้วก็สิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วลูกจะ ถวายอะไรท่านใช่ค่ะ
ถวายอะไร อ
อืม
ื
นะก็ต้องแบบว่า
ม
เออ
อ๋อนั่นคือวิธีการเนอะ
มีศรัทธ
ใช่ค่ะ
มันต้องใจจริงของเราก่อนใช่
าต้องมีศรัทธาใช
ถูก่ค่ะ
ไหม
นะครับ
ฮะแต่ตอนนี้อาจารย์บอกอาจารย์จะมีการสร้าง
อืม
ค่ะ
ศาลพระพิฆเนศที่
ศาลพระพิฆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชัยภูมิ อืม
เดิมทีเนี่ยที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะก็คือว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าให้ซื้อที่ใหญ่ๆ แล้วก็ให้สร้างนะคะเสร็จแล้วทีนี้บังเอิญไปเจอซื้อที่แปลงนี้ก็สร้างนะคะแล้วก็ทำบ้านเรียบร้อยแล้วเนื้อที่1ไร่1 งาน 13 ตารางวานะคะแล้ว
โอ้
อืม
โอ้
ก็อธิษฐานว่าให้มีอาจารย์มาช่วยร่วมสร้างแบบนะคะอาจารย์รัฐก็จะมาร่วมกันในการสร้างเฉพาะบ้านและที่ดินเนี่ยก็มูลค่า5
โอ้ โอ้
ล้านบาท
โอ
อื
้
เพื่อที่จะเตรียมสร้างพระพิฆเนศมีแต่คนถามว่าทำไมต้องชัยภูมิใช่ไหมคะ
ม อืม
โอ้
ท่านเลือกแล้วค่ะเพราะว่าพอมาสอบถามผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสถานที่แห่งนี้เดิม เป็นที่พักช้าง
อ๋อ
ของขุนศึกในสมัยโบราณ
อ๋
ช้างจะมาพักเป็น
อืม
อ
ร้อยๆองค์นะคะและส่วนพระพิฆเนศปางนี้นะคะก็อาจารย์หนึ่งกับอาจารย์หยอดได้นะคะช่วยกันร่วมออกได้ออกแบบนะคะเป็นพญานาคเก้าเศียร
อ๋อ โอ้โห อ๋อ
อืม
พญานาคเก้าตระกูลนะคะบัลลังก์เป็นพญานาคเก้าตระกูลและพระพิฆเนศองค์นี้
อา
มีถึง10กรด้วยกันค่ะ
อ๋อประทับอยู่ตรงกลาง
ถูกต้องค่ะ
โอ้สวยมากๆเลยองค์ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยองค์ใหญ่ไหมอาจารย์
ค่ะอัน องค์ใหญ่อันจะสร้าง2องค์องค์แรกจะสร้าง1เมตรนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็องค์ที่2เนี่ยก็อาจจะ3เมตรนะคะในลำดับต่อมา
โอ้ใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ใหญ่เพราะว่าอย่าง
อืมนะแล้ว
พี่พศครับปรึกษาครูบาอาจารย์เขาบอกว่าบารมีพญานาคเก้าเศียรเนี่ยไม่ได้สร้างง่ายๆ
โอ้
ต้องมีบารมีจริงๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็ปฏิบัติธรรมนะคะสวดมนต์ไหว้พระ
อืม
นะถ้าใครสนใจมีช่องทางการติดต่ออาจารย์ติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ
เอออาจารย์มี
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอาจารย์กี้ญานพระพิฆเนศนะคะหรือสอบถามมาทางไลน์ดูดวงที่ร่วมกับทางคุณซังบริษัท
ไหมอา อืม
Horosociety ก็ต้องขอบคุณคุณซังด้วยที่
อืม
วันนี้เชิญมาออกรายการนะคะ
คือไลน์เนี่ยคือไลน์ของอาจารย์คือหมายเลข 0983262665 อันนี้คือ LINE แอดของอาจารย์เลย
ใช่ค่ะ
กดไปเบอร์นี้ปุ๊บหรือว่าสแกน QR Code ก็ง่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียเงินทั้งสิ้นโทรปรึกษาก่อน
ได้ค่ะ
ถ้าทำพิธีค่อยว่ากันถูกไหมอาจารย์ไม่ใช่ว่าอยู่ต้องไปนั่งเสียเงินเสียทองอะไม่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นี่คืออาจารย์จะสร้างเกิดจะสร้างให้เสร็จจะสร้างเมื่อไหร่เริ่มสร้างเมื่อไหร่อาจารย์
เริ่มสร้างนะคะก็คือจะสร้างประมาณช่วงหลังปีใหม่เนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณองค์เมตรหนึ่ง5-6
อืม
เดือนค่ะร่วมกับอาจารย์หนึ่งและก็อาจารย์ทองหยอดนะคะด้วยความรักและศรัทธาเนี่ยเราถ้าเราทำเพื่อตัวเองนะคะมันก็แค่นั้นแต่
อืม อ๋อ เออ
พวกเรามีอุดมการณ์เราต้องการช่วยเหลือชุมชน
เออ
ให้ชาวบ้านมีรายได้
อืม
เดี๋ยวชาวบ้านมาขายของ และเป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดชัยภูมิ
อ่ะ อ่
อื
เลยค่ะ
ม
า
เดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามาติด
ได้
ค่ะ
ตามอาจารย์ในการขายที่ดินนะครับแล้วก็ลูกเต๋าพยากรณ์ดูซิว่าขายที่ดินยังไงให้มันขายได้ง่ายๆนะครับ
นี่สำคัญ
ค่ะ
อาจารย์
มากเลยอยากมาก
ค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ใช่อ่ะ
วันนี้ก็
เดี๋ยวเบรกสองอาจารย์
ช่วงนี้เบรกสักครู่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเบรกก่อน
เออ
ครับผม
ค่ะ
นะคะอาจารย์
เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ขอบคุณ
ก้องซด
พชร์มู จะไหว้อาจารย์
มาช่วงนี้
ค่ะ
มากับบ้าน
เมื่อกี้จะยกมือไหว้อาจารย์เลย
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หนูถามหน่อยใครก็ตามถ้าเกิดอยากจะขายที่ฟังทางนี้นะคะอยากขายที่ดินขายบ้าน
ค่ะ
ทำยังไง
การขายที่ดินขายบ้านนะคะ เราก็จะบูชานะคะ หรือบวงสรวงนั่นเอง
อืม
เปิดพระแม่ธรณีค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือจะมีของบูชานะคะ ตั้งโต๊ะบวงสรวงเหมือนกองละครเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็จะมีการจัดที่เคยไปทำมานะคะ
อ่าอ่า
การขายที่ขายบ้านนะคะ ก็จะจัดให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า มีคำถามหนึ่งว่า อาจารย์ครูบาอาจารย์หลายท่านว่าถ้าเราให้ท่านนะคะ พระแม่ธรณีเปิดทาง ท่านก็จะเรียกนะคะคนมาซื้อ ทีนี้บางครั้งคนไม่ทราบ
อืม
เจ้าของเนี่ย กับสถานที่ยังผูกพันกันอยู่ เราจะต้องบอกขออนุญาตนะคะ
อืม อืม
เจ้าของที่ดั้งที่เดิมเพื่อเปิดทางให้กับเจ้าของใหม่
อ๋อบางทีเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่อยากนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ได้เข้ามา ค่ะ
บางทีเจ้าที่เจ้าของอ่ะเขาเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่อยากจะเปลี่ยน
ถูกต้องค่ะ
เจ้าของมันก็รักพี่พศอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
ใช่
อยู่กับพี่พศไปตลอดอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตให้เจ้าของใหม่มานะเพราะ
ค่ะ
อืม
พศจะย้ายไปบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
อืม
ใช่ค่ะ เพราะอย่างบ้านหลังนี้ก็ 50 ล้านนะคะ ที่ไปทำอ่ะ พี่เขาอ่ะรวยมากเขามีบ้านหลายหลังเขาไม่มีลูกหลานเขาดูแลไม่ไหว
อ๋อ ก็เลยจะขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อองค์พระแม่ธรณีอย่างเดียวเลย
ค่ะ ก็เปิดพระแม่ธรณี แต่เราก็ตามที่ศึกษาเราเรียนมาก็จะเป็นการอ่านองค์การบวงสรวงทั้งหมด เชิญนะคะ
อืม
ทุกชั้นฟ้าค่ะ
ไอ้ ทำไมให้ได้ไวๆจะให้ได้ไวๆบวงสรวงเลยเหรอ
ให้ ใช่ค่ะ บวงสรวงได้ไวเขาบอกว่าถ้าให้มากอ่ะ หรือว่าศรัทธาและมีความเชื่อมากท่านก็จะช่วย
อ๋
นะคะ
อืม
อ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็โทรถามอาจารย์ได้เลย
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดบอกว่าไม่เงินไม่พอบวงสรวงลำบากปรึกษาอาจารย์
ครับผม
ได้ค่ะอัน
ว่าทำยังไงได้
อืม
นั้นเราค่อยคุยกัน
บ้างไหม ดีไหมอาจารย์
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วยังไงอาจารย์นี่อะไรนี่อะไรลูกเต๋าพยากรณ์เป็นยังไง
ลูกเต๋าพยากรณ์เนี่ยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตแจกอันนี้ก่อนนะคะ
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย แจกนี่เลยอาจารย์
พระพิฆเนศนะคะ
อืม
ที่ระลึกนะคะ
โอ้สาธุ ค่ะ
องค์เล็กๆนะคะ ให้พี่พศ
โอ้สวยมากเลยเป็นเหรียญนะอาจารย์เนาะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่พศกับพี่ก้องไปแจกใครก็ได้ค่ะ
อืม
โอ้คุณจะแจกลูกน้องทีมงาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะลูกเต๋าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่พศค่ะ
อ๋อลูกเต๋า
คือลูกเต๋าอะไรเป็น
ค่ะพี่พศลองหยิบคิดถึงคำถามแล้วโยนทอยมาอะไรก็ได้ค่ะ
มันเป็นศาสตร์ของอะไรอาจารย์
หนังที่
อาจารย์กามลนะคะเป็นผู้สอนนะคะ
หนังที่จะเข้าหุ้นกับพี่ก้องนี่จะได้ทำไหมเพราะเห็นหุ้นส่วนเงียบๆกี่เม็ด
ค่ะ
เมา
อาจารย์
5 เม็ดก็ได้ค่ะ
เมา
แล้วก็โยนมาเลยค่ะ
เมาเมา
หุ้นส่วนเงียบๆไปทำเป็นถามอะไรก็ไม่ตอบหนึ่งสองสาม
เมา เมา ทำไมเยอะอาจารย์
อุ้ยทำไมกระเด็นไปด้วย
ตายแล้วตกไปใต้โต๊ะเนี่ย
หุ้นส่วนดีหรือเปล่าอาจารย์
อีน้
อ๋อ
ดูแต่เป็นหุ้นส่วนท่าทางหนีนะตกไปใต้โต๊ะ
อันดับแรกเลยหุ้นส่วนยังไม่ค่อย active เท่าไหร่
ำนี่อาจารย์นี่
ดูสิดูสิ
อาจารย์นี่อะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์พูดใหม่อ่ะเดี๋ยว
ไอ้สองอันนี้อันโยนใหม่ได้ไหมคะมันตกไปที่พื้น
เอาเลือกใหม่ป่ะ
จับโยนใหม่ไหม
เอาแค่สองอันน่ะหยิบมาสองอันเนี้ยหุ้นส่วนยังเงียบๆอยู่ เห็นไหมคะไม่กระตือรือร้นเลยมันเป็นภาพนอนหลับ
หุ้นส่วนคนไหนคนชวนหรือคนทำ
ค่ะ คนที่จะทำอะค่ะ
พี่อะสิ
ไม่กระตือรือร้นแล้วนะคุยทุกวันพยายามเบี่ยงไปเรื่องอื่นหุ้นส่วน
ค่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วทีเนี้ยแต่ถามว่าใจเขามีไหมเขามีกับพี่พศ
นี่
มีแต่ใจ
ใจเขามีใจอะเขามี
แต่เขาไม่มีแรง
เต็มร้อยเลยใจเขามีนะคะแล้วก็ตอนเนี้ย เหมือนกับว่า เขาก็มีงานทำเยอะ
อุ้ยแต่แม่นมาก
นะคะ งานเยอะมากแบบว่าแทบแบบบางทียังไม่สบายเลยต้องพักผ่อนไม่มีเวลานอนหลับ
มัวแต่ด่าลูกน้องหรือเปล่า
ค่ะงานเยอะมาก
ก็เลยดูงานเยอะ
พูดถึงตัวเองหรือพูดถึงหนู
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อันนี้นะคะมันเป็นรูปทิ้งขยะหมายความว่าต้องให้เขาเสร็จงานบางอันไปก่อน
งานคอนเสิร์ตที่จะมีเนี่ยเหรอ
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วเขาถึงจะขยับต่อได้แต่ถามว่า สำเร็จไหมสำเร็จค่ะได้เกิดขึ้นแน่
เดี๋ยวถามอาจารย์อีกนิดนึงได้ไหมคอนเสิร์ตวันที่เดือนธันวาเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
วันที่ 16-17 ธันวาคอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัตศิลปินระดับประเทศ 11 คน ขายบัตรแล้วตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ขายได้70 ใบ
รีบจองเลยวิ่งได้เยอะกว่านี้ค่ะ
เหรอ
จองเลยมีแค่ 2 รอบมันมีไหมคะ11 ศิลปินใหญ่ของประเทศ
รอบละ 1,000 คนตอนนี้ขายได้ประมาณ
รอบละ 700 คน รอบละ700 คน
ค่ะ
60ขายได้ที่60ใบแล้วเหรอ
มากกว่าเมาส์
เอา
ค่ะ
อาจารย์เสียงเลย
ค่ะ
ปัง
บึ้มถามว่าอะไรคะ
เอาถามสิ
หนูคุยฉันถามหนูควรต้องหยิบเองไหมหนูจับ
คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
หยิบเอง
อ่ะโอเค
โพสต์หยิบไปแหละ
คอนเสิร์ตนะคะ เลิศค่ะเป็นพระอาทิตย์ เลิศเขาเรียกว่าเหมือนกลับมา มีเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่าง
เดี๋ยวถาม อะไรนะ อ๋อบัตรขายได้ 81ใบแล้วเหรออ๋อ
นะคะ โอ้โห
บ้ามากกว่า
แล้วก็ต่อไปก็คือระดับประเทศค่ะ
ว่า
เนี่ยค่ะเพราะมันเป็นรูปโลก
จะมีคอนเสิร์ตระดับประเทศขึ้นมาอีกเหรอ
ใช่ใช่อันเนี้ยมันจะต่อไปอาจจะเป็นระดับโลกด้วยนะคะพี่พศ
ผู้จัดเขาเดินร้องไห้ทุกวันตอนนี้
เนี่ยค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า ทำไปเรื่อยๆค่ะ พี่ก้อง
ก็พี่พจน์ไม่ช่วยลงโปรโมทเลย
ใช่ต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอาตรงๆเลยนะคะหลักๆก็คือคีย์แมน
ไม่โปรโมทอะไรก็โพสต์ไปมีคนเข้ามาดูคนเดียว คีแมนก็คือตัวเขา
เพราะว่าเป็นคนบังคับเรือนี่เห็นไหมคะคีย์แมนต้อง
ใช่ ต้องอย่าด่าลูกน้องลูกน้อ่งจะได้มีกระจิตกระใจทำ
ใช <laughs> เขาบอกว่า ไม่ได้ว่านะคะเนี่ยเขาบอกบางทีก็เหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึง
โอ
อ๋อมีขี้เวนขี้เวน
้ อันสุดท้ายสี
ครับ อันสุดท้ายเขาบอกว่า
ขาว
ยังไงมันก็ไปได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ขอจับได้ไหม
ตับเองเลยค่ะ
ขอจับหน่อยว่าจะได้กำไรไหม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเอา
เกี่ยวกับลูกน้องเหรอที่รายการนู้นก็หนีไปคนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็จะหนีอีกคนหนึ่งแล้ว
ได้ค่ะ
จะเหลือสักกี่คน
คอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัตที่จัดขึ้นวันที่ 16-17 ธันวาคมนี้ที่โรงละคร M Theater นะคะ
ก็ถามแล้วนี่
บ่าย 2 โมงจะได้กำไรไหม GM อาจารย์
อ๋อเขามี2รอบนะไปดูกันด้วย
ค่ะ โอ้โห รวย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 ค่ะ
รวย รวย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 
<laughs> รวยรวยรวยกำไรค่ะเพราะว่า
บัตรเพิ่งขายได้200-300 ใบ
เป็นลูก
ไม่
รวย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 
คุณหมอเขาต้องติดต่อนักร้องคนนี้ไปด้วยแล้วว่ารวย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 ไปโชว์ด้วย
ค่ะ ใช่เขาบอกว่า work
อีกคนหนึ่ง
คนละรุ่น
แน่นอนเพราะว่าสวมมงเลยค่ะ
สวมมง
สวมมงเนี่ยค่ะได้เป็นมงกุฎเลย
ไม่คนนั้นก็ร้องได้พี่ก้องถ้าทางเขา
ใคร
ค่ะ
ร้องลูกทุ่ง
เมา
ใช
ได้
่
เอ้ยเขาร้องลูกกรุงได้มง
แล้วก็ สำเร็จไปไกลด้วยค่ะ
อีเก่งมึงเมมไปเลยอีหอย อุ๊ย
<laughs>
ด่าโทษทีค่ะ
สำเร็จไปไกลแต่ตอนนี้ต้องฉีดยาแรงนิดนึงนะคะ
ทำไมเหรอไม่สบาย
ค่ะ
ต้องแถลงข่าวเพิ่มแน่เลยสงสัย
ใช่หมายความว่าเรายังอาจจะโปรโมทน้อยไปหรือว่าไม่มีการผลักดันอ่ะ
ชะล่าใจไงเขาเรียกว่าชะล่าใจ
เหมือนกับไปเรื่อยๆ
ชะล่าใจเดี๋ยว
อันนี้คือการต้อง
พู
คนก็ซื้อเอง
ฉีดยานิดหนึ่ง
ดเก่งเก่งวันนี้เนี่ยพูดเก่งมากวันนี้
<laughs> แต่
ชะล่าใจเดี๋ยวคนก็ซื้อเอง
สำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นรูปเงินขึ้นมาเลย
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมาก
แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะมงกุฎค่ะ
อ่ะ ใครอยากติดต่ออาจารย์นะคะที่เพจของ
ค่ะ
Horosociety หรือที่อะไรอาจารย์บอกไลน์ค่ะ
ค่ะ LINE นะคะ ID 0983262665 นะคะแล้วก็เพจอาจารย์กี้ญานพระพิฆเนศนะคะก็ใครอยากจะร่วมสร้างนะคะพระพิฆเนศนะคะ
ที่ชัยภูมิ
ที่ชัยภูมิค่ะชื่อปาง ชัยภูมิคณปตินะคะ
อืม
ก็ร่วมสร้างได้นะคะบุญนะคะทุกอย่างเกิดที่ใจนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ความสำเร็จเกิดจากความรักและความศรัทธาอย่างไม่สงสัยนะคะจะนำมาซึ่งความสำเร็จ
อืม แล้วใครที่ชอบฟังเพลงลูกกรุงสมัยก่อนนะยุค
นะคะ
80 ยุค 9 ยุค 80 ยุค 70 เนี่ยติดต่อซื้อบัตรได้เลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับตอนนี้มีเริ่มเปิดขายแล้วกับคอนเสิร์ต
ยอดเพชร11 กะรัต11 ศิลปินสุดาชื่นบาน สัญญากิติยากรอะไรไหม
วิรัตอยู่ถาวรจินตนาสุขสถิต
สุดา ลูกนีเพชรผ่องใส
ส รวณีโพธิเทศ
เยอะอะ11 คนไปดูเลยต้องรีบจองตอนนี้เลยค่ะที่นั่งดีๆมีเหลือเพียบ
ค่ะมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะคะ
ที่ดีๆเหลือเพียบเลย
ไม่ใช่เหลือเพียบเหลือพอประมาณ เอาเบรกสามไปไหน
สนุกแน่นอนไปดูเลยว่าคอนเสิร์ตนี้เราจะไปด้วย
รวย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 
ศิลปินรับเชิญก็เนี่ยรวยๆจะมา
ไม่มา
เหรอ ช่วงหน้าเราไปร้านนิ่มๆเย็นตาโฟนะถ้าไม่นิ่มก็อย่าไปเพราะว่าร้านนี้เขาจะนิ่มทุกอย่างอร่อยรสเด็ดเครื่องแน่นแถวบางแวกจรัญ13 เบรกสักครู่ครับ
บางแวก บางแวก ก้องซด
พชร์มู